สำหรับโปรแกรมที่เราใช้เทรดกันนะคะ หรือแอปพลิเคชันที่เราใช้เทรดกันนะคะ มีชื่อว่า เอ็ม ที โฟร์ หรือ เอ็ม ที ไฟว์ นะคะ ซึ่งหนูนาใช้ เอ็ม ที โฟร์ นะคะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ สามารถนะคะที่จะโหลดได้นะคะบนนะคะ เอ่อ ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ Play Store App Store เนาะ พอเราโหลดแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เรากดเข้าไปเลยนะคะพอเรากดเข้าไปค่ะ ข้างแถบข้างล่างนะคะ ก็จะมีราคานะคะ มีคำว่ากราฟ มีคำว่าการซื้อขาย มีคำว่าประวัติ แล้วก็มีการตั้งค่านะคะ เราไปที่การตั้งค่านะคะ แล้วก็เปิดบัญชีการซื้อขายกดเข้าไปค่ะ ทีนี้เปิดบัญชีเรายังไม่มีบัญชีเราไปกดที่บวกนะคะ กดที่บวกปุ๊บ จะมีคำว่าบัญชีนะคะเปิดบัญชีทดลองกับเปิดบัญชีที่มีอยู่แล้ว เปิดบัญชีทดลองก็คือเราทดลองเทรดนะคะ โดยใช้เงินปลอม เขาเรียกว่าบัญชี demo นะคะ แล้วก็ถ้าบัญชีที่มีอยู่แล้วก็คือเรามีบัญชีนะคะ ที่จะที่ใช้ในการเทรดอยู่แล้วนะคะ เราจะต้องเลือก อ่ะ ลองเปิดเข้าไป จะต้องใส่ชื่อบริษัทหรือเซิร์ฟเวอร์ คือโบรกเกอร์ที่เราที่เราสมัครนั่นเองเนาะ จะมีโบรกเกอร์นะคะ ที่เราเปิดบัญชีเพื่อที่จะทำการเทรดนะคะ แต่ว่าวันนี้นะคะ ให้ทุกคนมาลองใช้เปิดบัญชี demo กันก่อนกดเข้าไปค่ะ เราก็กดตรงนี้เลยนะคะ demo ไปเลยนะคะ แล้วก็สร้างบัญชีลงทะเบียนชื่อโทรศัพท์อีเมลนะคะ เลือกเลยว่าเราจะเอากี่ดอลลาร์นะ หนูนาเอา หนึ่งแสนดอลลาร์ อ่ะ ลงทะเบียน ก็ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะคะ ก็จะขึ้นให้เราเป็นแบบนี้อ่ะ ทีนี้นะคะ ไอตัวที่มันวิ่งวิ่งอยู่นะคะ ก็คือคู่สกุลเงินที่เราจะเทรดกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่เป็นปากกาตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่เราจะเพิ่มสกุล อ่า เป็นจุดที่เราจะลบ อ่า ถ้าเราติ๊กนะคะ ติ๊กไปนะคะ ก็จะมีถังขยะตรงนี้ เราก็กดลบ นึกออกไหมคะ อ่ะ เรากดลบ โอเคไหม อ่า นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะเพิ่มล่ะ เพิ่มสกุลเงินล่ะ ก็ไปที่บวกตรงนี้ค่ะ เราไปราคาหน้า แถบแรกนะ แถบข้างล่างราคานะคะ ถ้าเรากด เครื่องหมายดินสอแบบนี้ แปลว่าเราเลือกคู่ที่เราจะลบ ก็คือเราลบ โอเคไหม อ่า ทีนี้นะคะ เราลบเสร็จ เราจะเพิ่ม ถ้าเราจะเพิ่มเราไปที่บวกนะคะ ไปที่บวกปุ๊บ สมมติว่าเราจะเพิ่มทอง เราก็พิมพ์ว่า X A U U S D ก็มีนะคะ ขึ้นทองเข้ามาแล้ว เราก็กดบวกอ่ะ ทีนี้ก็จะขึ้นบนหน้าจอเรานะคะ ก็คือทองเห็นไหมคะ ทีนี้เวตรงนี้คือพื้นฐานก็คือปกติทั่วไป แต่ถ้าเรากดที่ขั้นสูงเมื่อไหร่ ก็จะมีนะคะ อ่า รายละเอียดอื่นๆ ก็คือค่าสเปรดเนาะ แล้วก็ราคาต่ำสุด ราคาสูงสุดนะคะ ของคู่นะคะ ที่เราจะเทรด โอเคไหม ทีนี้กราฟค่ะ ตรงกราฟตรงนี้ อ่า จะมีนะคะ จะมีนะคะ อ่ะ เดี๋ยวนานๆลบก่อน เดี๋ยวนะคะเสร็จสิ้น ตรงหน้ากราฟนะคะ กราฟก็จะมีกราฟนะคะอ่ะสีเขียวแปลว่ากราฟขึ้น สีแดงแปลว่ากราฟลง โอเคไหมนะคะ มีหน้าจอของกราฟนะคะ แล้วก็ในกราฟมีอะไรถ้าเรากดเข้าไปอ่ะถ้าเราถ้าสมมุติเราใช้เราใช้ iOS เนี่ยเราเรากดแบบนี้เรากดถ้าเราใช้ Android เราเราจะกดแบบนี้มันจะขึ้นสัญลักษณ์ให้เรา แต่หนูนะใช้ iOS นะคะอ่ะตรงนี้อ่ะแถบตรงนี้นะคะจะมีว่า เอ็ม หนึ่ง เอ็ม ห้า เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ ทีเนี้ยไอตัวนี้ทั้งหลายแหล่ก็คือ เอ็ม หนึ่ง ก็คือ หนึ่ง นาทีนะคะ เอ็ม หนึ่ง คือ หนึ่ง นาที แปลว่ากราฟอ่ะ เอ็ม หนึ่ง นะคะ หนึ่ง นาที แปลว่ากราฟ หนึ่ง แท่งเนี่ยค่ะ แท่งเทียน หนึ่ง แท่งนะคะ ใช้เวลาวิ่งเท่ากับ หนึ่ง นาที เอ็ม ห้า นะคะ หนึ่ง แท่งก็เท่ากับ ห้า นาทีนะคะ ในการวิ่ง เอ็ม สิบห้า นะคะ ก็ สิบห้า นาทีนะนะคะ เอ็ม สามสิบ นะคะ ก็ สามสิบ นาที เอช หนึ่ง นะคะ ก็ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เอช สี่ ก็ สี่ ชั่วโมงนะคะ Day ก็คือ หนึ่ง วันนะ หนึ่ง แท่ง Week ก็คือ หนึ่ง สัปดาห์ต่อ หนึ่ง แท่ง Month ก็คือ หนึ่ง เดือนต่อ หนึ่ง แท่ง อ่า ทีนี้ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ cursor นะคะ ที่เราจะชี้ อ่ะ สมมุติว่า อ่ะ ไปที่ ลองไปที่ หนึ่ง ชั่วโมง เราตี cursor ตรงนี้ เราชี้ไป อ๋อ ตรงนี้นะคะ cursor ตรงนี้นะคะ ชี้ไป อ๋อ ตรงนี้ก็คือราคา ราคา หนึ่งสามหก หนึ่งสามหกจุดศูนย์เจ็ด อะไรประมาณนี้นะคะ ราคาปัจจุบัน ตรงนี้ค่ะ ตัว เอฟ เอฟ คือฟังก์ชัน ฟังก์ชัน อ่ะ ฟังก์ชันนะคะ เขาเรียกว่า in function ของ indicator ก็คือเครื่องมือที่เราจะใช้ จะมีหน้าต่างหลัก สมมุติหน้าต่างหลัก หนูนาจะใส่คำว่า อี เอ็ม เอ ก็คือ moving average อี เอ็ม เอ อี เอ็ม เอ สมมติว่า อี เอ็ม เอ ห้าสิบ อ่า เราก็เลือกว่าเราจะใช้อะไร วิธีการใช้กับอะไร อ่ะ สมมติว่า อ่ะ ใช้สีแดงนะคะ ตกลง อ่ะ ก็จะขึ้นละนะคะ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ สีแดงเห็นไหมคะ แล้วถ้าเราไปกดฟังก์ชันอีกล่ะนะคะ เรากดที่หน้าต่างหลักอีก เราสมมติว่าเราจะใส่ อาร์ เอส ไอ นะคะ Strength Index นะ อาร์ เอส ไอ สิบสี่ นะคะ อาร์ เอส ไอ close อ่ะ ใส่มา อ่ะ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้นะคะ เป็นหน้าต่างหนึ่ง เห็นไหม จะมีหน้าต่างหลักเป็น อี เอ็ม เอ นะคะ หน้าต่างหนึ่งเป็น อาร์ เอส ไอ เห็นไหม อันนี้คือการทำงานของ เอ็ม ที โฟร์ นะคะ อันนี้นะคะ เบื้องต้นนะ ทีนี้ตรงนี้คือวัตถุนะคะ วัตถุคือถ้าเราจะเลือกวัตถุนะคะ ก็มีลูกศรนะคะ มีหมดเลย อ่ะ สมมติหนูนาจะเอาลูกศร แล้วก็เราลากไปลูกศร อ่า เรา เราจะ เราจะตีรับต้าน เราเอาวัตถุ อ่า แนวนอนนะคะ อ่ะ เห็นไหม เรากดไปก็จะมีแนวนอนเข้ามา เราจะตีวัตถุเป็นเทรนนะคะ อ่ะ เส้นเทรนนะคะ เราตี run trend อ่ะ เทรนขึ้นอะไรแบบนี้ วัตถุ อ่ะ สมมติว่าเราจะเอา แนวอ่าแนวตั้งอ่ะใส่แนวตั้งเข้าไปอ่ะตรงนี้แบบนี้ค่ะไปเล่นลองเล่นดูนะทีนี้นะคะเวลาถ้าเราจะออกคำสั่งล่ะอ่ะสมมุติว่าเราจะออกคำสั่งล่ะนะคะ ตอนนี้สีแดงตอนนี้แท่งแดงนะคะเยอะมากเลยนะคะเราออกคำสั่งเราก็ไปที่การซื้อขาย เราลองกดปุ๊บนะคะตรงนี้ก็จะเป็นหลอตเห็นไหมคะอันนี้ก็เป็นตลาดนะคะเป็นหลอตที่เราจะ ทำการซื้อขายเราเลือกว่าเราจะเอากี่หลอตตรงตรงนี้หนูนะเลือก ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ หลอตอ่ะถ้าเราจะลดเราก็พิมพ์ไป ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง หลอตเราจะ sell ใช่ไหมคะแท่งแดงอ่ะเราจะ sell เราก็ sell เรากดปุ้มนะคะ ก็จะขึ้นคำว่า sell ตรงนี้อ่าแล้วก็สถานะเนี่ยการซื้อขายเราลองกดไปเห็นไหมคะมีคำว่า sell สถานะตอนนี้เราเรา sell คู่ ยู เอส ดี เจ พี วาย อยู่นะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะแดงก็แปลว่ายังติดลบนะคะถ้าบวกก็จะ เป็นสีฟ้าอ่าอันนี้ลองไปกดใช้ดูนะคะเป็นเงิน demo นะคะเราสามารถเทรดได้ไม่เสียเงินนะคะฝึกให้ชำนาญไปก่อนนะคะ ทีนี้นะคะในประวัตินะคะก็คือสมมุติว่าวันอ่ะเรามีเงินนะคะ deposit เงินฝากเรา หนึ่งแสนเหรียญประวัติคือเรายังไม่ได้เทรดก็ไม่มีประวัติจะมีประวัติรายวันรายสัปดาห์นะคะรายเดือนแล้วก็ตามใจเรากำหนดว่าเราจะเอาเวลาไหนนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูนะคะตอนนี้ก็คือสถานะ สถานะการซื้อขายของเราก็คือมีคู่ ยู เจ นะคะ ยู เจ ตอนนี้ติดแดงอยู่นะคะกำลังจะฟ้าเวลาเราเทรดเราต้องมีเราจะต้องมีจุดยอมแพ้จุดขาดทุนเรากดค้างที่ออเดอร์ก็ได้นะคะ แล้วก็ ไปที่มันจะขึ้นมาปิดสถานะปรับเปลี่ยนสถานะการซื้อขายกราฟนะคะอันนี้คือกดค้างหรือไม่ก็เราเราเลื่อนก็ได้ค่ะเลื่อนเลื่อนไปทางซ้ายก็จะมีให้เราเหมือนกันถ้าเรากดเข้าไปก็จะเป็นปิดใช่ไหมคะ เราเลื่อนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนรูปปากกาก็จะเป็นการปรับเปลี่ยนนะคะถ้าเราเลื่อนตรงนี้นะคะก็จะเป็นการซื้อขายต่ออ่าแล้วแต่การถนัดเรากดเรากดค้างนะคะเราจะปรับเปลี่ยนอ่ะเราซื้อในราคา หนึ่งสามหกจุดหนึ่งหนึ่งสอง นะคะ ทีนี้เรานะคะจะจุดยอมแพ้เราจะตั้ง เอส แอล ที พี นะคะสักห้าร้อยจุดก็นะคะเวลาเราจะ เอส แอล นะคะอ่ะตรงนี้นะคะ ปรับเปลี่ยนนะคะ หนึ่งสามหกจุดห้าร้อย อ่ะ หนึ่งสามหกจุดห้าร้อย นะคะแล้วก็ หนึ่งสามห้าจุด อ่า สี่ร้อย อ่ะเราก็ตั้งค่าไปทีนี้นะคะเราลองกดค้างแล้วก็เรามาดูที่กราฟก็จะขึ้นสถานะให้เราเห็นไหมคะตรงนี้คือจุดที่เราซื้ออ่าตรงนี้จุดที่เรา sell ตรงนี้จุดที่เรา ที พี แล้วก็นะคะอ่ะตรงนี้คือจุดที่เราที่เรา เอส แอล นะคะ ตรงนี้คือจุดที่เรา เอส แอล ก็จะขึ้นนะคะ เส้นให้เราให้เราดูนะคะ ขึ้นเส้นให้อันนี้นี่ชัดอ่ะก็ขึ้นนะคะว่าเรา เอส แอล จุดนี้ ที พี จุดนี้ อันนี้นะคะ วิธีการที่เราจะใช้ เอ็ม ที โฟร์ คร่าวๆนะคะ แล้วก็เวลาเราจะซื้อขายนะคะ ก็จะมีเนี่ยจะมีราคาเป็นราคาปัจจุบัน buy limit ก็คือเป็นราคาที่ยังไม่ถึง sell limit ก็คือเป็นราคาที่ยังไม่ถึงแต่เราจะ sell buy limit คือราคาที่ยังไม่ถึงแต่เราจะ buy buy stop คือราคาที่ยังไม่ถึงแต่เราจะ buy นะคะ sell stop ก็คือราคาที่ไม่ถึงแต่เราจะ buy ทีนี้นะคะไอ sell ไอ limit กับ stop ก็คือเขาเรียกว่าการตั้งค่าราคาซื้อขายล่วงหน้านะคะ เดี๋ยวจะมีลึกอีกนะคะในอีกคลิปหนึ่งนะวันนี้นะคะ เอาเฉพาะนะคะเบื้องต้นนะคะ การที่เราจะใช้แอป เอ็ม ที โฟร์ นะสำหรับใครที่ยังไม่เคยใช้ให้ไปโหลดมาก่อน แล้วก็ลองเปิดบัญชี demo นะคะ ลงทะเบียนบัญชีให้เรียบร้อยนะคะ ลองกด buy กด sell นะคะ ลองดูกราฟนะคะ ลองตั้ง indicator อ่าลองเล่นอะไรที่มันเป็นที่มันมีอยู่ในแอปนะคะ ให้เราคล่องก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวคลิปต่อต่อไปเดี๋ยวดูนะจะทำให้นะคะว่าจะตั้ง buy limit ตรงไหน sell limit ตรงไหนอ่านะคะ ก็นะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอจบนะคะ เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ